นี่ครับ ธรรมดาไม่ธรรมดาครับ ไม่ไม่ใช่คนธรรมดาครับ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
น้องอัครเรศวิเศษใสครับ
ไม่ธรรมดา
นี่ครับเต่า เต่าเต็มปากครับ
มีใครทำได้ ใครทำได้ไม่มี
ไม่มีครับ ตัวเป็นโลครับ เต่าตอนแรกคิดว่าปลาครับ
เย็ดแค่ ฮะ
โอ้โห
อ้าวเต็มเต็ม
แม่งดูดิครับ นี่
เต็มเต็ม
พี่น้อง
เฮียแล้วใครจะ ใครจะ
ดู ดูครับ ดูเต็มปากแบบ
เต็มปากดิไม่ข้างอ่ะเต็มปากเลยใครจะแกะล่ะทีเนี้ย
โอ้โหนี่ครับ โอ้โห ตัดเด็ดตัดเด็ด
ผมไม่ตัดนะ
ดูดูหน้าเขาดูหน้าดูหน้า
ผมไม่ตัดนะเนี่ยแม่งงับไปนี่นิ้วขาดเลยนะ
ลอกทีแม็กกูแปด แปดแปดร้อยนะครับดูครับ
นี่เป็นไง
ดูครับ
ธรรมดาซะที่ไหน
โอ้โหทำโลกไม่จำครับ นี่เก่งไอ้บ้า เขาตกปลานิลไอ้นี่ได้เต่า นี่ครับอีกทีหนึ่งครับ
เฮีย เต็มปากโอ้โหอยู่ข้างในผมตัดน่ะ
จะต้องตัดเด็ดเต็มนะครับ
ใครจะเอาก็เอานะต่อผมไม่เอานะ
โอเค
เฮียอยู่ข้างในเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวดูดูเลขดูเลขดูเลข
โอ้นี่ก็บ้าหวยอีกแล้ว
ดูเลข
เอาพี่เอาไปจัดการเลยไป
ครับทริปนี้ก็เป็นอีกทริปนะครับเป็นทริปอ่าร้อยใหญ่ร้อยกว่าคันนะครับ มีทั้งผิดหวังสมหวังว่ากันไปนะครับยังไงก็ฝาก ด้วยนะครับสำหรับคลิปเล็กๆช่องเล็กๆเฒ่าพเนจร Channel นะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ